เป็นธรรมไว้เมื่อวันก่อนที่ ว่าทำไมจึง พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนิพพาน จึงไม่ ดับขันธ์ เข้าสู่พระปรินิพพาน ที่เมืองใหญ่ๆก็โดยเหตุผลว่า เมืองใหญ่ๆในสมัยที่พระพุทธเจ้ามีอยู่นั้นเป็นมคธ อังคะ พาราณสี วัดชี มีหลายเมือง จริงอยู่ในสมัยที่พระพุทธเจ้า เมืองเมืองเหล่านั้นเป็นเมืองใหญ่ แต่ว่าถ้าไป นิพพานที่เมืองใหญ่ เมื่อพระองค์นิพพานแล้ว พระสรีระของพระพุทธองค์ ถวายเพลิง เหลือแต่พระอัฐิธาตุ หรือพระบรมสารีริกธาตุ ก็กษัตริย์ที่เป็นใหญ่มีอำนาจมาก ก็ย่อมหวงแหน ไม่ยอมแบ่งให้ผู้อื่น แต่ถ้าไป นิพพานที่ว่าเมืองเล็กในสมัยนั้นเป็นกุสินารา อย่างไรเสียกษัตริย์ของกุสินาราก็ไม่กล้าหวงแหน ก็ต้องแบ่งแต่ก็ยังหวงนั่นแหละ อาศัยโทนพราหมณ์ เกลี้ยกล่อมเพราะว่า ขืนหวงก็จะต้องถูก กองทัพทั้งหมดที่ยกมาทั้งหมดเจ็ดทัพ จะต้องโจมตีแน่ ทีนี้มันเรื่องนี้ไม่สำคัญสำคัญดีว่าที่พระพุทธเจ้าว่า กล่าวว่า บอกกับพระอานนท์ว่า อานนท์ เมืองกุสินารานี้ ไม่ใช่เป็นเมืองเล็ก เป็นเมืองใหญ่ ในอดีตมา มีพระ มหา พระเจ้าจักรพรรดิ เกิดขึ้นในเมืองนี้ พระเจ้าจักรพรรดิ มีบุญบารมี ด้วยแก้วเจ็ดประการ คือมีจักรแก้ว ช้างแก้วม้าแก้ว ขุนคลังแก้วขุนพลแก้ว นางแก้ว แล้วก็ แก้วจินดา แก้วนี้เป็นรัศมีโชติช่วง เก็บไว้ในปราสาท ก็ไม่ต้องตามไฟ มีรัศมีจ้า ตลอด แก้วไพฑูรย์ มีแก้วเจ็ดอย่าง มาช้างแก้วก็มีชื่อว่า เป็นช้างเผือกเรื่อง ช้างอุโบสถ มาแก้วก็มีชื่อว่าวลาหก พระเจ้าสุทัศนะครั้งนั้น เสวยราชอยู่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วก็ เมื่อ พระองค์มี พระชนมายุมากขึ้นแล้ว ก็คิดเบื่อหน่าย ในราชสมบัติ เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปไหน พระองค์กล่าวว่า ปราสาท ก็มี มากหลัง แต่ตนเองก็อยู่ได้เพียงหลังเดียว ปราสาทเดียว พระชายาหรือมเหสี ก็มีมากมาย แต่พระองค์ก็อยู่กับพระมเหสีองค์เดียว อาหารที่จะเสวย ก็มีมากมาย เสวยไม่ไหว เวลาพระองค์เสวยก็เสวยเพียงสำรับเดียว ผ้า นุ่งเครื่องนุ่งห่ม ก็มีผ้านุ่งผ้าห่ม สองผืน ผ้าในท้องพระคลังมีตั้งไม่รู้สักเท่าไหร่ แต่พระองค์ก็ เอาผ้าเพียงสองผืนนั้นมานุ่งมาห่ม มาคิดว่านายอย่างนี้ ก็ มอบหน้าที่ราชการให้อำมาตย์ปกครอง ตนเองก็ ออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญบำบำทำฌานสมาบัติ ฝ่ายพระชา พระชายา ทราบเรื่องเพราะแยกกันอยู่ พออุตส่าห์ไปอ้อนวอน ขอให้ ละเพศจากเป็นพรหมจรรย์เสีย ออกครองบ้านครองเมือง พระองค์ก็กล่าวแล้วอย่างที่บอกแล้วตะกี้ พระองค์ขอว่า ให้กลับคำเสียอย่าขอเลยอย่างนั้น พระชายาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้ แล้ว ก็ปฏิบัติธรรมเรื่อยไปอยู่ในป่า พอ หมดอายุ ตายก็ไปเกิดอยู่พรหมโลก พอพระเจ้าสุทัศนะนั้น เมืองกุสินารานั้นที่ ในสมัยนั้นชื่อว่า กุสาวดี มันเป็นเมืองใหญ่ นี่แสดงให้เห็นอยู่ชัดแจ้ง ที่พระองค์กล่าวว่า มนุษย์เราหรือสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่าย ตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร มันนับไม่ได้นับไม่ถ้วน ว่า มันนานเท่าไหร่ จะนับเป็นตัวเลขเป็นปีเป็น ล้านเป็นโกด เป็นอสงไขยเป็นก็นับไม่ได้ที่เราเกิดแล้วตายกันนั่น เหมือนกับที่นั่งที่นี่ทุกคน พระพุทธเจ้า เคยเกิดในโลกไม่รู้สักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และเวลาที่พระองค์จะนิพพาน พระองค์ก็มาเกิด ในโลกและก็มานิพพานในที่ที่พระองค์เคยอยู่ที่พระองค์เคยเกิด ก็ซ้ำที่เดิม เหมือนเราทุกๆคนเนี่ยที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ที่ที่เรานั่ง ในอดีต เราเคยเกิดเคยตายแล้ว เราก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ที่อาจารย์ได้ซึ้งนักในเรื่องวัฏฏะสงสารว่าอ๋อ เรื่องการ เกิดแล้วตายเกิดแล้วตาย เรานี่เกิดมานักหนา ก็มันนั่งกรรมฐานอยู่บทพรรษาแรก พรรษาที่สอง นะอยู่หลังเก่านั่น มันนั่งนั่งไปแล้วก็ มันเห็นตนเอง อยู่ข้างล่าง ลึกประมาณเส้น แต่เห็นเป็นองค์พระ แล้วก็อ๋อตรงนี้เราเคยนั่งแล้วกรรมฐาน นั่งกรรมฐานกันที่องค์อยู่ข้างล่าง แล้วก็รู้ว่านั่นมันลึกลงใต้แผ่นดิน ก็คำนวณ ดูว่านั่นประมาณยี่สิบวา ยี่สิบวานี่มันจะ กี่ศอกกี่นิ้วก็คิดในขณะนั่งกรรมฐานออก ที่หันมาใช้มาตราของโลก ที่ ศาสตราจารย์ที่เชี่ยวชาญทางชีววิทยา ศาสตราจารย์ดาวิน เขาบอกว่า โลกเรานี้ แผ่นดินนี้ สูงขึ้นห้าปีต่อหนึ่งนิ้ว สิบปีก็สองนิ้ว ด้วยตัวไส้เดือนเป็นผู้ทำให้แผ่นดินสูงขึ้น การนี้ก็คำนวณความสูงของแผ่นดิน ที่เรานั่งแล้วประมาณเส้นหนึ่ง ที่มันสูงขึ้นมาเป็น ก็มันก็ออกกอง ตกลงว่า คำนวณได้ว่าที่ตรงนี้เคยเกิดมาแล้วเมื่อ สองหมื่นกว่าปี แล้วก็มองไปหมด อ๋อจริงที่เป็นเกาะ ตรงที่ยัดทำนี้จนถึงเขาทีแท้เป็นเกาะ เอามันเป็นทะเลน้ำล้อมรอบ แล้วก็บ้านของ ของพ่อมันอยู่ทางเหนือนี่นี่ก็ไม่หน่อย เมื่ออายุยี่สิบกว่าปลูกบ้านเสร็จบ้านใหม่ แล้วก็ไปขุด บ่อน้ำหลังบ้าน ขุดลงไปประมาณสักสามเมตร พบเปลือกหอย พบดินเลน เราพบเชือกสายสมอเรือสำเภา เท่าแขน ยาวศอกเหมือนกัน อยู่ในดิน ก็ ประกอบกันว่าอ๋อนี่มันจริงเป็นทะเลจริง เขารู้ว่ารู้จัก ที่การเวียนว่ายตายเกิดของเรานี่เป็นอย่างนี้ ให้เราทุกคน เราลองนึกว่า ถ้าเรามันเกิดแล้วมันดีอะไรบ้างที่เกิดมา มันก็ตายเหมือนเดิมเหมือนกัน เราทุกคนนี่อยู่นี่ แล้วก็ขอผัดว่าอย่าตายเลยไม่ได้ เวลาที่มันจะตาย ขอว่าปีหน้าปีโน้นค่อยตายไม่ได้ มันไม่ยอมแล้วบางทีก็ไม่ ไม่ไม่รู้เรื่องว่าตายเมื่อไหร่ อยู่ๆไม่หายใจเฉยๆพวกหัวใจวาย คือบางทีนอนนอนหลับอยู่ ข้างข้างเจ้าลูกๆหรือเมีย ไม่เห็นตื่นง่ายขึ้นไปเข้าไปดูหุงข้าวหุงน้ำเสร็จแล้ว ให้กินข้าวเอาไปดู นอนแข็งอยู่แล้ว มาดูที่ความตาย แล้วมันไม่ไหน การที่เราเห็นความเป็นจริงของความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ เป็นหลักใหญ่สำคัญ พูดถึงว่าความอยู่เป็นสุข เป็น พระเจ้าจักรพรรดิเป็นสุขที่สุด คือว่าเป็น เทพของมนุษย์ แล้วก็ ยังเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วย จาก การขึ้นบนขี่ช้างอุโบสถหรือขี่ม้าวลาหก แล้วก็ พลพรรคที่ติดตาม เมื่อช้างเหาะไปทางไหนตามช้างไปหรือตามม้าไปก็เหาะได้ทุกคน พลทหารก็เหาะได้ทั้งนั้น อำนาจบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ยังต้องตาย การเป็นใหญ่ยิ่งในโลก สมัยโบราณก็คือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และการเป็นยิ่งใหญ่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกปัจจุบัน ที่มีกษัตริย์ก็มีแต่ก็ยังอำนาจน้อย ต้องมี ประเทศที่มีประธานาธิบดี ประเทศที่มีกษัตริย์ ก็มีนายกรัฐมนตรี เป็นใหญ่รอง แต่ หรือจะเป็นจอมพลเป็นแม่ทัพใหญ่ เป็นจอมทัพ มันก็ไม่พ้นจากความตาย มันตายทั้งนั้น อาจารย์นี้มันก็ตายอย่างนี้ ไอเราเป็นไพร่ธรรมดาคนชาวบ้าน คนสามัญ เป็นปุถุชนคนสามัญ เป็นพื้นฐานคนชั้นกลางหรือชั้นต่ำ เป็นกรรมกร หรือเป็นพ่อค้าวานิช หรือเป็นเศรษฐี มันก็อันเดียวกัน ตายเหมือนกัน แต่ที่นี่ ที่เราจะมีปัญญาว่าที่ถ้าเราไม่ตายมันจะดีไหม นี่ มันดีแน่ที่เราไม่ตาย ถ้าไม่ตายมันก็ต้องไม่เกิดแต่ไม่ใช่ศูนย์ ที่เกิดที่ไปเชื้อเชื้อที่ไปเกิด ที่ให้มีชีวิตได้ ก็จิตหรือวิญญาณ เป็นผู้ไปเกิด ที่ไปเกิดก็เพราะมันมีเชื้อ สร้าง จิตมีอุปาทานอยู่ยึดในภพ หรือในแดนที่จะเกิด ก็โดยผลของกรรมคือบุญ หรือบาป ให้ไปเกิด ตามพื้นฐานพื้น ทำเลของที่นั่น ไม่ใช่อื่น ถ้า ทุกคนไม่มีใครกำหนดที่เกิดได้ นอกจากเป็นผู้ มีความสม่ำเสมอในการทำทาน ไม่ขาด และก็รักษาศีลบริสุทธิ์ ตามที่พระพุทธองค์กล่าวว่า ตามที่ ปัญจสิงขร ปัญจสิกขา เป็นบุตรของคนธรรพ์ เคยไป ไป เวลาวันพระ ที่ภาคค่ำ เคยไปฟังธรรมของที่ชั้นดาวดึงส์ ที่ศาลาสุธรรมา เพราะที่ดาวดึงส์สวรรค์ชั้นที่สอง วันพระแล้วก็ต้องมีการแสดงธรรม แต่ไม่มีพระแสดง พระอินทร์เป็นผู้แสดงธรรม หรือมีพรหมพระพรหมองค์หนึ่งที่ เนรมิตกายให้หยาบแล้วก็ลงมา ชื่อ สุนังกุมารพรหม เป็นพรหมเด็กน้อย ยังไว้จุกตามที่เคยเห็น คือเป็นพรหม มีความรู้มาก เพราะได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แต่ว่ายังติด รูปฌานจึงไปเป็นพรหม ไม่ได้บวช ชาติที่เห็นยังไว้จุกอยู่ นี่เป็นผู้แสดงแสดงธรรมว่า แล้วก็ปัญจสิงขะ เป็นผู้ได้ฟังธรรมของพระสุนังกุมารพรหม ว่า ผู้ที่ ให้ทาน อยู่เป็นประจำ รักษาศีลบริสุทธิ์ สองอย่างนี้ มีโอกาสจะเกิดอยู่ชั้นสวรรค์ชั้นที่หก ชั้นที่หก ที่ชื่อว่าปรินิมมิตวะสวัสดี อายุยืนมากรองจากพรหมโลกนั่นแหละ เนี่ย มันถึงอย่างนั้น สวรรค์ชั้นที่หก มันกี่พันปีทิพย์ผมจำไม่ได้ คือว่าดาวดึงส์เนี่ยมันหนึ่งพันปีทิพย์ ยามาก็ สองพันปีทิพย์ อยู่ติดก็สี่พันปีทิพย์ ในมาลาตีแปดพันแปดพันปีทิพย์ ตอนนี้นิมิตวะสวัสดีก็ สิบหกพันปีทิพย์ ปีหนึ่งไม่ใช่พันปีนั่นมันพันปีทิพย์ ปีหนึ่งกับสิบสองเดือนเหมือนกันแหละแต่ว่ามันยาว วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์ เท่ากับร้อยปีเมืองมนุษย์ คิดเอา เป็นพวกเที่ยวเลย ขนาดนั้น ยัง ก็ต้องตาย เป็นเทวดา ก็ตาย หมดบุญก็ตาย หรือเทวดาบางพวก มัวแต่เพลิดเพลินกับการเล่นมันสนุกนี่ดาวดึงส์ มีแต่ฟ้อนรำขับร้องเพลง ลืมกินอาหาร ตาย เนี่ย ไม่เห็นตรงไหนไม่ตาย แต่เมื่อเรา อย่างพระพรหมบางพวก เช่นพวก พรหมชั้นที่สิบเอ็ดที่เรียกวิสัญญีภพพรหม เขาเข้าใจว่าเขาไม่ตาย หรือพวกอารูปพรหม เขารู้ว่านึกว่าไม่ตาย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าตาย หมดบุญนั้นก็ตาย เพราะยังติดภพอยู่มีที่เกิดอยู่ เมื่อมีภพก็มันมีชาติ ติดความเกิด เราต้องไปเกิดที่นั่น ถ้าเกิดที่นั่นจิตก็ยังมีอุปาทาน ผลกรรมยัง ผลกรรมยังตามได้อยู่ตลอดไป กรรมที่ตามไม่ได้เป็นอโหสิกรรมมีแห่งเดียว คือพระนิพพาน นอกนั้น กรรมยังตามได้ทั้งสิ้น ตามถึงทั้งสิ้น นี่เราคิดอย่าง การที่ฟังธรรมเนี่ยเราต้องใช้ความคิดความตรึกตรองตาม ไม่ใช่ว่า เราไม่มีศรัทธาไม่เชื่อ สิ่งที่อาจารย์นำมาแสดง เพราะในจิตใจของอาจารย์มันไม่มีข้อแม้ตรงไหนเลย ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมจน หมดการศึกษาแล้ว พยายามนึกว่าผู้สงสัยตรงไหนบ้าง ไม่มี นึกถึงอันไหนว่าสงสัยตรงนั้น มันก็มีข้อเหตุผลมาให้บอกเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ใช่ ไม่มี ดังนั้น ที่นำมาแสดงก็ ที่นำมาแสดงให้เราฟังกันเพื่อเราจะได้ เพิกถอนสักกายทิฏฐิ คือความที่ติดตัวตน เป็นเราอยู่นั่นเป็นของเราเป็นเราอยู่นั่น มีเรามันก็มีเขา มันติดอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป แล้วก็ยังเห็น โลกเป็นหน้าสิ่งที่น่ารื่นรมน่าเสน่หา น่าอยู่ นั่น ก็เพราะเราไม่รู้ ถึงความละเอียดละนีต ของคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ผู้ที่มีปัญญา ย่อมต้องการความสุขที่สูงสุด ความสุขทุกคนต้องการไม่มีใครเลยที่จะไม่ต้องการความสุขต้องการความสุขทั้งนั้น แต่ความสุขเนื้อหนังมังสา มันเป็นความสุขชั่วขณะ ชีวิตหนึ่ง แล้วในชีวิตหนึ่งเราเกิด อายุ สักกี่สิบปีก็ตาม ความสมความปรารถนาเราจะมีเวลาสักกี่ปี เดินมากไม่กี่วัน ความที่สมปรารถนา นอกนั้นมันไม่สมปรารถนาทั้งนั้น ต้องดิ้นรนตลอดเวลา มีกินมีใช้ อย่างพวกเศรษฐีต่างๆมีเหลือเฟือจนกินไม่หมดใช้ไม่หมด ก็หามีความสุขไม่ เพราะความเป็นทุกข์คือความห่วงใย ในทรัพย์สิน ในบริวาร กลัวจะ ฉิบหายไป ไม่มี นั้นการสุขด้วยมีความสุขด้วยอามิสจึงไม่ใช่สุขแท้ สุขด้วย มี <coughs> กามคุณทั้งห้า มันไม่ใช่สุขแท้ มันสุขชั่วขณะขณะเท่านั้นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์ อยู่ในกรุงกบิลพัส มีปราสาททั้งสามฤดู ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน พระพุทธบิดา สร้างไว้ให้เสร็จ ก็มีพระราชบุตรเพียงองค์เดียว เพื่อจะไม่ให้ พระสิทธัตถะ หนีออกไปบวช เพราะ ได้คำคำพยา พยากรณ์ของดาบสไว้ เมื่อประสูติได้เจ็ดวัน ว่าถ้าอยู่ ในโลก เสวยราชสมบัติ ก็จะพยากรณ์ว่า จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าหากออกบวชเป็นสมณะ ก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดาบสทั้งหมดเจ็ดองค์เจ็ดตน พยากรณ์เป็นสองทางมีอยู่หกหกตน แต่พยากรณ์ทางเดียวมีอยู่องค์เดียว อีก พระโกณฑัญญะ ว่าผู้นี้ พระสิทธัตถะ ออกบวช ต้องออกบวช และได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาพยากรณ์ตาม วิธี ดูลักษณ์ พุทธลักษณะปุริสลักษณะ คือลักษณะของมหาบุรุษที่มาเกิดในโลก ตามตำราพิธีของพราหมณ์ นั่นความสุขของกษัตริย์เชื่อว่าในโลกคงไม่มีผู้ใดจะสุขเท่าแน่ แต่ทำไมก็ยังเบื่อ พระองค์ยัง หนีออก ไปบวช อยู่โคนไม้จากความลำบากอยู่ ในถ้ำในเขา ทำไมจึงเป็นก็เพราะเห็นความจริงที่ ไม่มีแก่นสารนี่แหละ ฉะนั้นเรา ที่บวชเรียนในพระพุทธศาสนา เราจะต้องเรียนให้มันรู้ให้มันลึก ให้เข้าใจ ว่าสุขแค่ไหนคือสุขจริง สุขถึงไหนกันเรียกว่าสุขจริง ที่นำ <coughs> มาเล่าต่อจากเห็นก่อนก็เพราะเพื่อให้เรา ได้มีความสำนึกมีความเบื่อหน่ายต่อโลก เพราะการสั่งสอนธรรมเพื่อให้คนออกไปครองโลกนั้น อาจารย์ก็ไม่เคยทำไม่ค่อยทำ ถ้าเราสอนคนให้ออกไปหากินในโลก อย่างพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา แต่ไปเรียนทางโลก สอบเอาวุฒินั่นวุฒินี่ นั่นมัน บวชหานรก แล้วก็เช่นเดียวกันถ้า อาจารย์จะสอนพวกเรา ให้ประกอบอาชีพ ทางโลก ที่แนะนำต่างๆก็ เท่ากับว่าอาจารย์ก็ลงลงนรกแหละถึงสอนอย่างนั้น เพราะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น สอนให้เราทิ้งโลก สอนให้เราละโลก ไม่ใช่สอนให้เราติดโลก ให้เราวนเวียนอยู่ในโลกไม่ใช่อย่างนั้น เราเพียง